นี่นะคะป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมาเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆดูน่ากินไหม โหสีแบบ มันแบบน่ากินมากเลย เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อือหือเพื่อนๆ อันนี้คือแบบ ผ่านคอลงไปนะ มันร้อนไปถึงท้องเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ ก็ เอฟ ซี นะคะเรียกร้องให้ป้าหมูทำไวน์องุ่นหลายๆสายพันธุ์หน่อยนะวันนี้ป้าหมูก็ได้องุ่นดำ ยู เอส นะคะตัวนี้นะโลนึงก็หลายร้อยอยู่นะคะซื้อในห้างนะโลนึงก็หลายร้อยนะถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะซื้อได้ถูกก็สามารถนำมาใช้นะคะคือตัวเนี้ยมันให้สีสวยนะเพื่อนๆนะก็มีรสชาติที่หวานด้วยนะคะตัวนี้เขาเรียกว่าองุ่นดำ ยู เอส นะเพื่อนๆนะ ป้าหมูก็ซื้อมานะคะเพื่อทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมในหลายๆสายพันธุ์นะ วันนี้นะคะเราจะใช้ตัวองุ่นดำ ยู เอส นะคะมาหมักไวน์องุ่นนะป้าหมูใช้เป็นไซรัปน้ำองุ่นเข้มข้นของติ่งฟงนะคะวันนี้ องุ่นที่เราใช้วันนี้นะป้าหมูใช้ครึ่งกิโลนะคะ วันนี้เราจะใช้ไซรัปหนึ่งขวดเลยนะ เดี๋ยวเราไปล้างเตรียมองุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะ นี่นะคะป้าหมูก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นมานะคะเพื่อที่จะง่ายเวลาเราบดนะ เราใช้ที่บดองุ่นแบบนี้นะคะเป็นสแตนเลสนะ ใครไม่มีเนี่ยสั่งได้นะคะป้าหมูสั่งทำนะคะเป็นสแตนเลสนะ เอาไว้สำหรับบดองุ่นบดผลไม้โดยเฉพาะนะคะตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานนะคะที่จับถนัดมือนะ นี่นะคะเราก็ กดกดยียีอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียวเนี่ยเขาก็ละเอียดแล้วนะโดยที่มือเราก็ไม่สัมผัสโดนเนื้อองุ่นเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยแป๊บเดียวแค่นี้เอง กดกดยียีเขาง่ายมากเลยค่ะทำความสะอาดก็ง่ายด้วยนะ เดี๋ยวเราจะยีให้แตกหมดทุกเม็ดก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปดูในขั้นตอนต่อไปนะ ในขั้นตอนนี้นะคะป้าหมูจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะเทลงไปค่ะ เราจะเทลงไปต้มเลย เปิดเตาค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลนะเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยค่ะ เทลงไปเลย เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วรีบคนด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลทรายจะติดก้นหม้อมันจะไหม้นะ ในขั้นตอนนี้เราจะเทองุ่นที่เรายีไว้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยทั้งน้ำทั้งเนื้อเทลงไปเลย คนด้วยนะคะ จริงๆมันใช้ มันใช้องุ่นได้ทุกสายพันธุ์นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์มันจะมีความแตกต่างนะ อันนี้ อันนี้เป็นองุ่นดำ ยู เอส นะเพื่อนๆนะ แต่มันก็ไม่ดำเท่าองุ่นแม่มดนะ เนี่ยสีมันก็ไม่ได้ดำเข้มเท่าองุ่นแม่มดนะคะ มันก็จะเป็นคนละกลิ่นนะ คนละกลิ่นคนละสายพันธุ์กันนะ ป้าหมูเอามาทำคลิปไวน์ให้เพื่อนๆเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละสายพันธุ์นะคะ พอน้ำตาลทรายละลายเรียบร้อยนะคะ ป้าหมูจะเติมไซรัปน้ำองุ่นเข้มข้นของติ่งฟงนะ วันนี้เราจะใช้หนึ่งขวดเลยนะคะ เทลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ นี่นะคะป้าหมูก็เทหมดขวดหนึ่งนะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะ เนี่ยค่ะ พอเราเทไซรัปลงไปนะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะไม่ใช้วิธีการตุ๋นองุ่นนะคะ มันจะเปื่อยเกินไปนะเพื่อนๆนะ เราอยากจะให้เขาคงความสดไว้ เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆถามว่า เอ้า ถ้าอยากจะให้คงความสดทำไมไม่ใช้สดๆเลย ใช้สดเลยมันก็ไม่ได้เพื่อนๆนะ มันเสี่ยงขึ้นรานะคะ ทำตามสูตรเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยป้าหมูคิดค้นทดลองทำมาแล้วนะ มันทำแล้วสำเร็จนะ ทำแล้วออกมาอร่อยจริงนะ ป้าหมูถึงเอามาเผยแพร่นะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะ แบ่งน้ำออกมาใส่ชามเล็กนะ เราทำแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการเทสยีสต์นะ นี่ก็สีแบบแจ่มนะเพื่อนๆนะ มันไม่ดำเท่ากับตัวองุ่นแม่มด แต่ว่าสีก็โอ้โหแบบเพื่อนๆดู ดูสีนะ เรา ใช้ไซรัป เข้าไปช่วยนะคะ มันเป็นการช่วย แต่งรสแต่งกลิ่นเพิ่มขึ้นนะคะ ในระยะยาวเวลาที่เราเก็บไวน์นะ มันจะช่วยให้ไวน์อ่ะมีความเข้มข้นนะคะ มันไม่จืดไม่จางเหมือนกับผลไม้อย่างเดียวนะ เวลาที่ป้าหมูสอนนะคะ ป้าหมูก็จะพยายามหาสูตรหรือว่าหาวัตถุดิบที่หาง่ายนะคะ เราสอนการใช้ไซรัปเข้ามาช่วยนะคะ มันเป็นการช่วยยืดอายุของไวน์ด้วย ช่วยแต่งรสแต่งกลิ่นด้วยนะคะ ถ้าเราใช้ผลไม้เพียงอย่างเดียวนะคะ ความเข้มข้นมันอาจจะไม่สูงเท่ากับตัวไซรัปนะ เพราะว่าตัวไซรัปอ่ะเขาถูกสกัดมาด้วยความเข้มข้นนะคะ มันก็จะช่วยให้ไวน์ของเรามีความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็อร่อยมากขึ้นนั่นเองนะ วันนี้เราจะใช้เป็นยีสต์ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นยีสต์ทำขนมปังเหมือนกันนะคะ ยีสต์ซองนี้ปริมาณ ห้า กรัม วันนี้เราจะใช้หนึ่งซองเลยนะ มี เอฟ ซี นะคะ เรียกร้องให้ป้าหมูใช้ยีสต์หลายๆแบบหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าตัวไหนใช้ได้บ้างนะ ป้าหมูก็บอกเสมอนะคะว่ายีสต์สามารถใช้ได้ทุกตัวเลยนะ ถ้าใครมียีสต์ทำไวน์ทำเบียร์โดยเฉพาะนะ ก็ใช้ในปริมาณเท่ากันนะคะ ใช้ในปริมาณที่เท่ากันในสูตรป้าหมูเลยนะ หนึ่งซองประมาณห้ากรัมแบบนี้ค่ะ ที่ป้าหมูตักนะ มันก็จะอยู่ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะ บางทีเราใช้ปริมาณน้ำน้อยเนี่ยป้าหมูก็จะใช้แค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้น แต่ว่ามันไม่แตกต่างเยอะนะคะ ความแตกต่างไม่ได้เยอะมากนะ ป้าหมูทำให้ดูแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะ บางคนไม่มีช้อนตวงทำยังไงนะคะ ป้าหมูก็บอกแล้วว่าใช้หนึ่งซองเล็กไปเลย เพราะมันห้ากรัม ถ้าใครซื้อซองใหญ่สิบกรัมก็ใช้ครึ่งหนึ่งนะ เราจะเทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่นะ เราจะพักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปในกระมังนะคะ น้ำที่เราจะใช้เติมเวลาที่ป้าหมูเติมในการทำไวน์นะคะ ป้าหมูจะใช้น้ำดื่มเลย ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการต้มเลยจนถึงขั้นตอนการผสมเนี่ย เราจะใช้น้ำดื่มที่ต้มสุกทุกครั้งนะคะ ถ้าของสมาชิกท่านใดที่ใช้น้ำประปาอยู่ก็เอาไปต้มให้มันสุกแล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อน ถ้าใครใช้น้ำบรรจุขวดหรือว่าน้ำกรองนะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ บ้านป้าหมูก็ใช้น้ำกรองนะ เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือสี่ลิตรนะคะ เราใช้ถ้วยตวงแบบนี้เลยนะ มันมาตรฐานนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เติมน้ำทั้งหมดสี่ลิตรนะคะ แต่ว่าน้ำที่เราใช้ในการหมักไวน์องุ่นเนี่ย รวมกับน้ำที่เราต้มตั้งแต่ตอนแรกนะคะ หนึ่งลิตร นั่นก็คือรวมเป็นห้าลิตรนะเพื่อนๆนะ เวลาที่ป้าหมูทำคลิปนะ ป้าหมูสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆ คือขอให้ดูเถอะค่ะ เราเอามาสอนน่ะ สอนฟรีๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆเสียเวลาดูนะ แต่ได้ความรู้แบบเต็มๆจุกๆเลยนะ ดูตั้งแต่เปิดคลิปนะคะ ถึงจบคลิปเนี่ย คุณจะได้ความรู้แล้วแบบ เหมือนมีป้าหมูไปสอนทำถึงที่บ้านเลยนะ ป้าหมูสอนแบบละเอียดมาก เพราะว่านึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ป้าหมูสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะ แต่ว่า มี เอฟ ซี อะค่ะ ถามเข้ามาแล้วใส่น้ำตาลเท่าไหร่คะ แสดงว่าคุณไม่ได้ดูคลิปเลยนะคะ ถ้าคุณดูคลิปอะคุณจะเห็นเลยว่าใส่น้ำตาลเท่าไหร่ เพราะป้าหมูบอกหมด ใต้คลิปคำอธิบายอะมันจะมีบอกอยู่แล้วว่าสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ คุณเปิดดูได้เลย อยากจะให้ดูให้ละเอียดนะคะ อย่าดูแบบไถๆให้มันผ่านๆไป เพราะว่าคือการที่คนจะมาสอนและให้ความรู้คุณนะ แบบเต็มที่แบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามีไม่เยอะหรอกค่ะ ป้าหมูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเผยแพร่ความรู้ให้สมาชิกได้ทำตามแบบเข้าใจนะ เพราะว่ามีหลายท่านเลยเรียกร้องอยากจะให้ป้าหมูเปิดสอน เปิดคอร์สสอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกนะคะ ป้าหมูก็สอนผ่านคลิปวิดีโอนะคะ เพราะว่าสมาชิกที่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าวัยเกษียณนะคะ ที่อยู่ตามบ้านนะ ไม่มีอะไรทำนะคะ เปิดคลิปป้าหมูดูเล่นๆ ก็ทำไวน์ไว้ให้ลูกให้หลานได้ มีไวน์อร่อยๆไว้กินกันนะคะ ตอนนี้ป้าหมูยังไม่ได้เปิดสอนนะ เดี๋ยวถ้าป้าหมูเปิดคอร์สสอน ป้าหมูจะแจ้งผ่านช่อง YouTube นะคะ ระหว่างที่เรารอให้ยีสต์เขาทำงานนะคะ ป้าหมูจะเทน้ำลงถังไว้รอเลยนะคะตอนนี้ป้าหมูก็เทน้ำลงถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ยีสต์เราก็ขึ้นฟูดีแล้วนะ นี่นะคะ ยีสต์ของเราก็เริ่มขึ้นฟูแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม ถ้ายีสต์ขึ้นฟูแบบนี้เป็นฟองอากาศแบบนี้หมายความว่ายีสต์พร้อมใช้งานนะคะ ถ้ายีสต์แบบหมดอายุนะ หรือว่ายีสต์ตายนะคะ น้ำมันจะตกตะกอนนอนก้นลงไป แล้วก็น้ำที่เราหมักยีสต์นะคะ มันจะใสแจ๋วเลยนะตัวผงตะกอนยีสต์มันจะตกลงข้างล่างนะคะ แต่เนี่ยเริ่มขึ้นปุดๆแบบนี้ให้เราเห็น หมายความว่ายีสต์ใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังหมักเลยค่ะ เราปิดฝาถังให้สนิทก่อนนะคะ เราจะเขย่าถังนะ การเขย่าถังนะคะ ช่วยทำให้ยีสต์กระจายตัวแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ เราเขย่าถังเสร็จเพื่อนๆจะต้องคลายฝาถังออกแบบนี้นะ คลายเล็กน้อยนะคะป้าหมูก็ติดสติกเกอร์ไว้แบบนี้ว่าหมักไวน์อะไรวันที่เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เป็นไวน์องุ่นดำ ยู เอส นะ หมักน้ำเชื่อมติ่งฟงนะคะ หมักวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะหมักในอุณหภูมิห้องสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวครบสองสัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์องุ่นดำ ยู เอส ของเราจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์องุ่นดำ ยู เอส นะคะ ที่เราหมักไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะ วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดนะคะ รวมระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้น สิบสาม วันนะ สิบสาม วันนี้คืออร่อยเลยเพื่อนๆนะ ทั้งกินทั้งรสชาตินะ แล้วก็ทั้งแอลกอฮอล์นะคะ ก็ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป คือกำลังดีเลยนะ เป็นไวน์ที่แบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ ไวน์องุ่นดำ ยู เอส นะคะ เราหมักแค่ประมาณนี้นะ สิบ วันนิดๆนะคะ มันจะได้ไวน์ที่สุขุมนุ่มลึกนะคะ วันนี้นะคะ ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆ ฆ่าเชื้อไวน์นะคะ โดยที่ไม่ต้องต้มนะ อย่าเพิ่งงงนะคะ ทุกครั้งป้าหมูสอนให้เพื่อนๆน็อกไวน์โดยการต้มนะคะ ตั้งไฟในอุณหภูมิที่ สี่สิบห้า องศานะ แต่วันนี้นะคะ ป้าหมูจะพาเพื่อนๆ advance ไปอีกระดับหนึ่งนะ เราจะน็อกเชื้อฆ่ายีสต์นะคะ โดยการใช้สารเสริมนะ สารเสริมที่ป้าหมูพูดถึงนะคะ ชื่อว่าสารโพแทสเซียมเบตาไบซัลไฟด์นะคะ หรือว่าชื่อย่อของเขาก็คือ เค เอ็ม เอส นะ สารตัวนี้นะคะ เขาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารมานานมากแล้วนะคะ ใครที่ทำอาหารเกี่ยวกับน้ำผลไม้หรือว่าทำผลไม้หมักดองนะคะ หรือว่าทำไวน์นะคะ จริงๆมันทำได้อีกหลายชนิดมากเลยนะ แต่ว่าป้าหมูก็ยกตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นภาพแบบใกล้ตัวนะ เพื่อนๆจำง่ายๆนะ สารเสริมตัวนี้ชื่อย่อคือ เค เอ็ม เอส นะคะ จำง่ายๆเลยนะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะ ป้าหมูก็กรองกากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่สารเสริมได้เลยนะ ในกรณีที่เพื่อนๆจะใช้สารเสริมนะคะ จะต้องมั่นใจว่าไวน์ของเพื่อนๆอร่อยแล้วนะคะ ไม่มีรสขมไม่มีรสฝาดนะ แล้วเราก็ใส่สารตัวนี้ไปได้เลย แต่ถ้าไวน์ของใครมีรสขมรสฝาด จะต้องไปใช้วิธีการน็อกยีสต์แบบเดิมนะคะ แบบเดิมเป็นยังไง เพื่อนๆไปดูคลิปไวน์ที่ป้าหมูเคยสอนไว้ ทุกคลิปสอนทำไวน์มันจะมีการน็อกยีสต์แบบเดิมนะคะ ดูว่าการแก้ไขรสชาติของไวน์ทำยังไง ดูวิธีการใช้สารเสริมก่อนนะคะ สารเสริมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ สีขาวเป็นผงขาวๆแบบนี้นะ เขาใช้ที่ หนึ่ง กรัมต่อไวน์สิบลิตรนะคะ ของเราจะใช้ที่ ศูนย์จุดห้า กรัม ต่อไวน์ห้าลิตรนะคะ ไวน์ของเราประมาณ ห้าหก ลิตรนะ เพื่อนๆจะต้องใช้ตาชั่งชั่งทองนะคะ มันถึงจะชั่งเป็นกรัมได้นะ ถ้าใครมีตาชั่งแบบทั่วไปมันมันชั่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันปริมาณน้อยมาก การใช้งานสารเสริมตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะคะ เราตักผงตัวนี้ออกมานะคะ เราจะเทลงไปในถังที่เราบ่มไวน์เลยนะ เทลงไปเลยค่ะ สาร เค เอ็ม เอส นะคะ ละลายในน้ำง่ายมากนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องเก็บให้พ้นแสงแดดนะคะ เก็บให้พ้นที่มีประกายไฟนะคะ เก็บให้พ้นมือเด็กนะ เพราะว่าเป็นสารเคมีนะคะ สารเคมีทุกตัวมีความอันตรายหมดนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บให้ดีนะ เพียงแค่นี้นะ เราก็ปิดฝาได้เลยนะ ใช้งานง่ายไหมเพื่อนๆ ปิดฝาให้สนิทได้เลย ตัวสารเสริม เค เอ็ม เอส นะคะ มันก็ใช้เวลา เจ็ด วันเหมือนกันนะ ที่เขาจะแบบทำงานได้เต็มที่นะคะ แล้วก็สารที่ใช้นะคะ ส่วนเกินของสารมันจะระเหยไปเองนะ เดี๋ยวป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะ และใช้สาร เค เอ็ม เอส ในการฆ่าเชื้อไวน์ รสชาติจะออกมาแบบไหน เพื่อนๆรอติดตามค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์องุ่นดำ ยู เอส นะคะ หลังจากที่เราบ่มไปแล้วนะคะ ป้าหมูบ่มมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมกันนะคะว่าไวน์องุ่นดำ ยู เอส เนี่ย มันจะอร่อยขนาดไหน ป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมานะคะเพื่อนๆ มันชื่อว่าองุ่นดำ ยู เอส นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดำมากนะคะ ถ้าเทียบกับองุ่นแม่มด องุ่นแม่มดจะดำกว่านะเพื่อนๆนะ องุ่นเคียวโฮก็จะดำกว่านะคะ ตัวนี้มันก็ไม่ได้ให้สีที่ดำตามชื่อนะ นี่นะคะ ป้าหมูเอาไปแช่ตู้เย็นมาเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆดูสีดิ มันแบบน่ากินมากเลย เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ อือหือ เพื่อนๆ อันนี้คือแบบผ่านคอลงไปนะ มันร้อนไปถึงท้องเพื่อนๆ มันหอมมาก ป้าหมูจะบอกอย่างนี้นะคะ ความลับขององุ่นนะ แต่ละสายพันธุ์นะเพื่อนๆ มันให้กลิ่นที่ไม่เหมือนกันนะ ป้าหมูบอกอย่างนี้นะ องุ่นเคียวโฮ มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่ง อีกกลิ่นหนึ่ง องุ่นแม่มด มันก็จะได้เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง อีกรสชาติหนึ่ง องุ่นดำ ยู เอส เพื่อนๆ มันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง ความหอมเนี่ย ป้าหมูบอกเลยมันหอมแตกต่างกันเพื่อนๆ ไม่งั้นมันจะไม่มีชื่อเรียกขององุ่นนะ เนี่ย เพื่อนๆบอกเลย ตัวนี้คือร้อนคอร้อนท้องวูบวาบเลย กลิ่นมันหอมอบอวลในปากนะ บอกเลยอันนี้คืออร่อย อันนี้คือสุดยอดนะ สมราคานะ องุ่นดำ ยู เอส มันค่อนข้างแพงนะเพื่อนๆ เนี่ย ป้าหมูเห็นใจสมาชิกค่ะ เลยทำสูตรใช้ครึ่งโล ถามว่าถ้าใครมีกำลังซื้อจะใช้โลนึงเลยได้ไหม ได้ค่ะ ตามสะดวกเงินในกระเป๋าท่านเลย แต่ครึ่งโลนี้ก็บอกเลยว่าอร่อยสุดยอด เทียบเท่าไวน์ราคาแพงเพื่อนๆนะ อยากให้ได้ชิมจริงๆ ป้าหมูถึงจัดกล่องสุ่มเนี่ยราคาแบบสบายกระเป๋ามากเลย ป้าหมูขอแค่ค่าน้ำตาลน่ะ ระยะเวลาการทำระยะเวลาการบ่มเนี่ย แต่ละสูตรเนี่ยหลายเดือนเพื่อนๆ ป้าหมูบอกเลย ตัวนี้คืออร่อย หอม หอมมาก ตัวองุ่นดำ ยู เอส เนี่ยเพื่อนๆ มันหอม นะ แต่ละตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของเขาเพื่อนๆ ไซมัสแคทก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่ง ป้าหมูกำลังหมักอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะ ป้าหมูพยายามสอนหลายๆตัวหลายๆสายพันธุ์เนี่ย เพื่อนๆจะได้ไปเลือกทำค่ะว่าเราชอบแบบไหนนะ ตัวองุ่นเนี่ยเอามาทำไวน์มันอร่อยอยู่แล้ว แต่ว่า ส่วนผสมที่เราจะนำมาใช้นะคะ เราจะต้องเลือกให้เหมาะสมนะ เพื่ออะไรคะ ส่วนผสมที่เรานำมาใช้เนี่ย อย่างเช่นไซรัปต่างๆที่ป้าหมูนำมาใช้ หมักในการทำไวน์แต่ละครั้งเนี่ย ป้าหมูเลือกแล้วว่า มันจะช่วยชูรสชาติของเบสที่เรานำมาใช้ เบสคืออะไร เบสคือตัวผลไม้นะคะ อย่างลิ้นจี่ ป้าหมูก็เลือกไซรัปที่มันจะช่วยดึงกลิ่นดึงรสของลิ้นจี่ออกมานะ อย่างตัวนี้เหมือนกัน ป้าหมูเลือกใช้เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ราคาถึงไม่ได้แพงมาก แต่มันให้ความอร่อยนะ บางตัวป้าหมูเลือกใช้ตัวไซรัปที่มันแพงนะคะ เพราะว่า มันช่วยกระตุ้นรสชาติของเบสหรือผลไม้นั้นๆ บอกเลยค่ะว่า ไวน์องุ่นดำ ยู เอส ไม่ควรพลาด มีป้าหมูก็ขำนะคะ ป้าหมูขำอยู่นะ เอฟ ซี บอกป้าหมูแสดงว่าป้าหมูเป็นคนที่ชอบดื่มไวน์เป็นชีวิตจิตใจเลยใช่ไหม ถึงจะสอนทำไวน์ได้แบบเชี่ยวชาญขนาดนี้ ขอสารภาพเลยค่ะ บ้านป้าหมูไม่มีใครดื่ม สามีก็ไม่ดื่ม แต่เราเป็นคนชอบคิดค้นชอบทำค่ะ ป้าหมูชิมค่ะ ป้าหมูชิม ป้าหมูชอบแบบคิดแล้วว่าเวลาที่หมักไปรสชาติมันต้องออกมาประมาณนี้ อันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ได้ชอบกินค่ะ ไม่ได้ชอบดื่ม แต่มีเต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้ ก็ได้มาแบ่งปันสมาชิกนี่แหละค่ะ ห้ารสชาติ ราคาสุดสบายกระเป๋า ราคาเบาหวิวเพื่อนๆนะ ใครสนใจทักไลน์นะคะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ